พาเดี๋ยวมางานแต่งเอ้ยเอ้ยจะมางานแต่งบ่เอ้ย
จ้า
โอ้
ของฝากของฝากของฝาก
โอ้ ก็ได้ของฝากพี่น้อง
ฝาก
โอ้พี่น้องมางานแต่ง
ได้เบียร์นะ
ได้ของฝากพี่น้องโพดโพโพดโพ ของฝากอีก ว้ายสุดยอดพี่น้องได้ของฝากพี่น้องเอ้ยเมื่อก็เด้อเมื่อก็เด้อ
ใส่ใส่ใส่
เมื่อก็เด้อพี่น้องเด้อไทยไทยกระเรื่องนี่เนาะ หมู่บ้านกระเรื่องนี่ครับเมื่อก็เด้อ มางานแต่งหลานสาว มางานแต่งหลานสาวก็เลยสิกลับก่อน
ซอยเฮือนยายลี่เลยได้ละขายของ
เออ
เปล่า เออพี่ว่า
เออ อันนี้เป็นเดิน เป็นเดินไอ้พวกอบต วันศุกร์เขาสิมาขายของอยู่นี่พี่น้องเอ๋ย เป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึงพี่น้องที่เป็นหมู่บ้านใหญ่เลยพี่น้องเอ๋ยใหญ่เติบนะหมู่บ้าน
ไม่ชอบกินไหน ถ้าไปกินถ้ากินถ้ากินถ้ากินเห็นใหญ่โตไม่ฮอตแบบ ตักหนึ่งตักโคตรเลยค่ะ